Intensive แปลว่าอะไร มันเข้มข้นเร่งรัดใช่ไหมครับ คือเอาจริงเนาะ หลังจากนี้ขอโปรโมทนิดนึงสถานที่เราใช้วันนี้คือโรงเรียนไอไบรท์นะ สยามสแควร์ ตึกสยามกิจชั้น 3 นะครับ ครูเบลเป็นเจ้าของ เดี๋ยวจะเชิญครูเบลมาโชว์ตัวด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ คือติวฟรีนะเนี่ย แล้วก็เราก็มีอยากจะช่วยโปรโมทเขานิดนึงเนาะนะ ขอบคุณมากครับนักเรียน รู้จักไอไบรท์ไว้นะ <laughs> โอเค อ่ะ สอนแล้วนะ หลังจากนี้ก็เอาจริงทุกคนจดนะ จดจด GAT ย่อมาจากอะไร สอนแล้วนะ ใครดูคลิปแล้วก็จะรู้ General Aptitude Test General Aptitude Test นะครับ ทดสอบความถนัดทั่วไป พี่แปลเลยนะ ทดสอบความถนัดทั่วไป ความถนัดในที่นี้คือความถนัดทางการเรียน ซึ่งแบ่งเป็นเรื่องของภาษา เพราะในการเรียนวิชาอะไรก็ตาม เราต้องใช้ภาษาในการเรียน ภาษาคือสื่อของการเรียนรู้จริงไหม และในระดับมหาวิทยาลัย ภาษาอังกฤษเป็นส่วนสำคัญพอๆกับภาษาไทยถูกไหม น้องอาจจะต้องอ่าน textbook หรืองานวิจัยของเมืองนอก ซึ่งแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษจริงไหมครับ ดังนั้นเราควรจะมีความสามารถทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษควบคู่กัน และในระดับที่เท่าเทียมกัน ดังนั้นเขาจึงแบ่งให้คะแนน 300 ของ GAT นี้ ประกอบไปด้วยไทยครึ่งหนึ่งอังกฤษครึ่งหนึ่งพี่ก็พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ ไทยครึ่งหนึ่งอังกฤษครึ่งหนึ่งอย่างละ 150 150 ของไทยเราควรจะทำให้ได้เต็ม เพราะมันไม่ยากนะครับคำว่าไม่ยากคือไม่ยากจนเกินไปที่จะทำให้ได้เต็ม แต่ถ้าเกิดไม่อ่านมาเลย อย่าหวังว่าจะได้เต็มก็ต้องอ่านมาก่อนเนาะฝึกโจทย์มาก่อน พี่เข้าเรื่องแล้วนะครับ GAT พี่มีเทคนิคในการทำข้อสอบอย่างไร เริ่มเลย GAT มันควรจะมี 3 เสา GAT G A แล้วก็อะไร T G พี่ขอเริ่มเลย มันควรจะเริ่มมาจากโอ้ย good concept นะ แนวคิดที่ดีก่อน เราต้องรู้เนื้อหาอย่างดีอย่างแม่นยำก่อน 2. พี่ใช้คำว่า a lot of practice แปลว่าอะไรครับ ฝึกเยอะๆ ฝึกเยอะๆ นอกจากรู้เนื้อหา ก็ต้องฝึกเยอะ และสุดท้ายคำนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จัก ใครรู้จักคำนี้บ้าง อ่านว่าอะไร thoroughness แปลว่าความละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ใครไม่รู้จักคำนี้แต่ไปรู้ไว้นะ ไปรู้นะ เพราะว่ามันเป็นคำที่ต้องใช้ในอนาคตแน่นอนนะครับ ไม่ได้อ่านว่า through นะครับ อย่าลืมนี่มี o ตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ปะอ่านว่า thorough thoroughness คือความละเอียดถี่ถ้วน I read the news thoroughly ฉันอ่านข่าวอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ พี่สรุปภาษาไทยนะ Good concept ภาษาไทยแปลว่า เนื้อหาแม่นยำ A lot of practice ก็คือทำโจทย์เสมอนี่ของจอง เนื้อหาแม่นยำทำโจทย์เสมอ แล้วก็ ไม่เผลอสะเพร่า เห็นไหมดูดีปะ ของจองนะครับสมกับเป็นยุวกวีน้องอ่านประวัติได้ในชีต ลืมบอกไป เด็กที่ดูจากเน็ตนะชีตนี้พี่จะอัพไว้ในลิงก์ลิงก์จะอยู่ข้างล่างของ description ของวิดีโอนะครับน้องก็กดไป คิดว่าจะอัพเป็น Dropbox link นะครับลองไปดูน่าจะใช่อ่ะเนี่ยชีตนี้ก็ฟรีนะแล้วมีประวัติพี่อยู่หน้าด้วย จะได้รู้จักกัน <laughs> โอเค นะสรุป GAT GAT ต้องมีอะไรบ้าง Good Concept คือเราต้องมี เนื้อหาแม่นยำต่อมา a lot of practice เราต้องฝึกทำโจทย์เสมอใช่ไหมเนื้อหาแม่นยำทำโจทย์เสมอและไม่เผลอสะเพร่าอันนี้สำคัญสุดนะ บางคนเก่งนะเก่งแล้วฝึกโจทย์มาแต่ไปพลาดตรงห้องสอบนึกออกไหม คือไปสะเพร่าหนึ่งมันตื่นเต้นนะหลายคนในห้องสอบความสามารถ100จะเหลือประมาณ80เพราะตื่นเต้นด้วยอะไรด้วยนะครับพี่บวกดวงอีกข้อหนึ่งได้ไหม หลายคนนะ ไม่เคยปวดท้องตอนเช้าเลยไม่เคยเข้าห้องน้ำตอนเช้าเลย วันนั้นทำไมขนลุกเกลียวเลยนะ <laughs> นั่งสอบตอนเช้าทำไมขนลุก นี่แหละคือความอะไรความซวยนะครับดังนั้นดวงก็มีส่วนสำคัญไปทำบุญนะทุกคนศาสนาอื่นก็ไปทำบุญได้ทำดีเอาไว้พี่เชื่อว่าความดีมันดึงดูดความดีคนชั่วมันก็อยู่กับพวกคนชั่วจริงปะคนดีก็อยู่กับคนดีทำดีไว้เดี๋ยวความดีมาหาเราดังนั้นดวงสำคัญอีกอย่างหนึ่งมี3ข้อนะเนื้อหาแม่นยำทำโจทย์เสมอไม่เผลอสะเพร่าแล้วก็บวกดวงไปด้วยนะครับไปทำบุญด้วยนะโอเค ลบนะเด็กวิดีโอ วันนี้เรามาทำบุญร่วมกันนะเด็กในห้องนี้คือเขามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการติวฟรีครั้งนี้นะครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ วิดีโอตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ <laughs> โอเคดีมาก คิดว่าคงตบกันพ่อแม่สงสัยตบอะไรนะอ่ะเริ่มเลยแกทพี่สอนซ้ำนะครับ A ในวิดีโอ 11 นั้นก็จะมีแล้วนะครับ A B C D แล้วก็ F นะครับเกรด A B C D F เป็นเกรด 5 เกรดเราใช้เกรดนี้ในการทำข้อสอบแกทอยู่ 3 เกรดนะครับ พี่บอกว่าเกรด A คือเกรดที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ the best ทุกคนจะชอบเกรด A เพราะเกรด A คือการดีที่สุดแล้วนะ พี่จึงบอกว่าพี่ชอบเกรดนี้ พี่ชอบเกรดนี้ พี่เกลียดเกรดนี้เพราะเกรดนี้คือการสอบตกใช่ไหม พี่เกลียดเกรดนี้ สัญลักษณ์ประจำตัวของความชอบจึงเป็นลูกศรเพราะเราจะพุ่งหาสิ่งที่เราชอบเสมอ อะไรที่เราชอบจะมีแรงดึงดูดให้เราเข้าหานะครับเราชอบเกรด A เราเกลียดเกรด F เวลาเราเข้าหาเกรด F เราจะไม่ได้เข้าไปกอดมัน แต่ละถ้าเข้าไปกระทืบมันน้องครับคำว่ากระทืบคือรูปกากบาท กากบาทคือการทำลายใช่ไหมครับ สมมุติเราสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราไม่ชอบมัน โคตรเกลียดเลยเนี่ย เราเกลียดมันเราทำลายมันใช่ไหม เกลียดเกรด F ชอบเกรด A โอเคนะ ทุกคนพูดพร้อมกัน เกลียดเกรด F ชอบเกรด A ชอบเกรดอะไร A เกลียดเกรดอะไร F เกรด D มันมีความหมายหลายแบบในตัวมัน เพราะเกรด D มันเป็นเส้นกึ่งกลางระหว่างความตกกับความผ่านเนาะมันคือการผ่านแบบ นิดเดียว ผ่านแบบนิดเดียว ดังนั้นคนที่สอบตกเสมอ พอผ่านปุ๊บเขาจะมีความสุขมากเลย ที่วันหนึ่งเขาสอบผ่าน คนนี้จะมีความสุข แต่คนนี้มาตรฐานชีวิตเขาสูงมาก วันหนึ่งมาถึงจุดนี้ได้ drop ไปเยอะใช่ไหม เขาจะมีความทุกข์มาก พี่ถึงบอกว่าเกรดดีมีหลายองค์ประกอบในตัวเอง เกรดดีมีหลายลักษณะในตัวเอง และสุดท้ายมีหลายคุณสมบัติในตัวเอง พี่ลบรูปนี้แล้วจะสรุปเนื้อหาแกทแล้วนะครับ